เสียงฝนตกกระทบกระจกใสของเพนท์เฮาส์หรู สายฟ้าแลบวาดสะท้อนแสงสีเงินทั่วทั้งห้องรับแขก กลิ่นไวน์แดงจางๆลอยคลุ้งผสมกับกลิ่นดอกกุหลาบในแจกันคริสตัล เธอนั่งอยู่กลางห้อง ข้อมือยังมีรอยแดงจากการถูกจับบังคับให้มาที่นี่ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอกออกมา เสียงรองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้นไม้ดังใกล้เข้ามา ชายหนุ่มในชุดสูทสีดำก้าวออกจากเงามืด ดวงตาคมกริบของเขาจับจ้องเพียงเธอ เขาคือมหาเศรษฐีซีอีโอผู้โหดเหี้ยม ชื่อเสียงของเขาเต็มไปด้วยข่าวลืออำมหิต ทุกคนกลัวเกรงไม่กล้าแม้แต่จะสบตา แต่ในดวงตาของเขาเวลานี้ กลับแฝงด้วยประกายที่แปลกประหลาด อ่อนโยนและเจ็บปวดอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอสะดุ้งเมื่อเขาเอื้อมมือมาแตะที่แก้ม ผิวกายเย็นเฉียบแต่สัมผัสกลับอ่อนโยนจนสั่นสะท้าน กลิ่นน้ำหอมผู้ชายเข้มข้นตัดกับความอบอุ่นที่ไม่ควรมี เขาก้มลงกระซิบชิดหูเธอ เสียงทุ้มต่ำทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่าง ฉันเฝ้ารอเธอมานานหลายปี ดวงตาเธอเบิกกว้าง ความหนาวเหน็บแผ่ซ่านไปทั่วสันหลัง ความจริงที่ไม่น่าเชื่อกำลังคลี่คลายตรงหน้า เขาไม่ใช่เพียงผู้ซื้อที่ไร้หัวใจ แต่คือชายที่แอบเฝ้ามองเธอในความเงียบงัน และตอนนี้เขากำลังเปิดเผยความลับที่เก็บซ่อนมานาน เธอหายใจติดขัด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงหัวใจดังกลบทุกสิ่งรอบข้าง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับหยดน้ำฝน บรรยากาศหรูหรากลับกลายเป็นคุกขังอันน่าหวาดหวั่น ทุกสายตาทุกความรู้สึกกำลังบีบคั้นเธอให้ไร้ทางหนี ริมฝีปากของเขาโค้งยกขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าอ่อนโยนหรืออันตรายทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบลงทุกวินาที เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระแทกกับพรมหนานุ่ม เสียงเบาๆแต่กลับสะท้อนในหัวเธอเหมือนเสียงฟ้าผ่า เขาก้าวตาม ร่างสูงใหญ่บดบังเงาไฟคริสตัลเหนือศีรษะ ความต่างชั้นของพลังทำให้เธอเหมือนนกน้อยที่ติดกรง ฉันซื้อเธอมาไม่ใช่เพื่อตราหน้าว่าเป็นสิ่งของ เสียงเขาชัดถ้อยคำ แต่ในน้ำเสียงกลับสั่นไหวด้วยความรู้สึกบางอย่าง เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ กลิ่นเหล็กจางๆจากเลือดเล็กน้อยลอยขึ้นแตะจมูก ความเจ็บปวดเล็กน้อยยังดีกว่าความกลัวที่คืบคลาน เขาโน้มตัวลง ลมหายใจร้อนผ่ารินรดต้นคอของเธอ หัวใจเธอเต้นจนแทบแตกสลาย ฉันจะทำให้เธอมีทุกอย่างที่โลกนี้มอบให้ได้ เขากล่าวด้วยเสียงหนักแน่น แต่เธอต้องอยู่ตรงนี้ข้างฉันเท่านั้น แสงฟ้าแลบอีกครั้ง สะท้อนภาพเงาของทั้งสองบนผนังกระจกสูงตระหง่าน ภาพนั้นเหมือนสัญญาผูกมัดที่เธอไม่เคยเลือกเอง ในห้องหรูที่อบอวลด้วยความลับและแรงกดดัน เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่คือการถูกกักขัง หรือการได้รับความรักที่บิดเบี้ยวเกินจะเข้าใจ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผากราวกับระหยดน้ำ สายตาสั่นไหวเผลอจับจ้องริมฝีปากเขา เสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กตอกกกลางความเงียบ ทุกวินาทีช่างยาวนานจนแทบหายใจไม่ออก ความกดดันถาโถมเหมือนกำแพงหินถล่มใส่ เขาเอื้อมมือไปเปิดกล่องกำมะหยี่สีดำบนโต๊ะหินอ่อน ภายในปรากฏสร้อยเพชรแวววาวดั่งประกายดาว แสงสะท้อนแสบตาจนเธอหรี่ตาลง นี่คือสิ่งแรกจากฉัน เสียงเขานุ่มทว่าเด็ดขาด เธอจะไม่มีวันขาดสิ่งใดอีก เธอสะดุ้งถอยหลังแต่แผ่นหลังชนเข้ากับกระจกใสเย็นเฉียบ ไอเย็นจากผิวกระจกแล่นเข้าทั้งร่าง ยิ่งตอกย้ำว่าหนทางหลบหนีไม่มีอยู่จริง เขาก้าวเข้ามาใกล้จนระยะห่างหายไป กลิ่นโคโลนหรูหราผสมกลิ่นไวน์แดงเข้มข้น ลมหายใจของเธอถี่รัวสายตาวูบไหวสั่นระริก ดวงตาคมลึกของเขาสะท้อนประกายที่อ่านไม่ออก เหมือนเสือที่จ้องเหยื่อแต่ข้างในแฝงความเจ็บปวดลึกลับ ความรู้สึกทั้งอบอุ่นและน่าสะพรึงปะทะกันจนเธอเวียนหัว ในวินาทีนั้น เธอไม่รู้ว่าโลกทั้งใบกำลังมอบของขวัญหรือคำสาป แต่เธอแน่ใจเพียงสิ่งเดียว ว่าเธอตกอยู่ในเงื้อมมือที่ไม่อาจปลดพันธนาการได้ แสงไฟคริสตัลเหนือศีรษะส่องประกายระยิบระยับ แต่กลับทำให้เธอรู้สึกราวกับยืนอยู่กลางเวที ถูกบังคับให้แสดงในบทบาทที่ไม่เคยเลือกเอง เขาเอื้อมมือจับสร้อยเพชร ยกขึ้นเหนือคอระหงของเธอ ความเย็นจัดของโลหะสัมผัสผิวจนเธอสั่นสะท้าน มันเหมาะกับเธอที่สุด เสียงเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนคำตัดสินที่ไม่อาจโต้แย้ง เธอหายใจติดขัด เส้นเพชรมกริบกดลงบนผิวอ่อน ราวกับโซ่ล่ามที่พรางกายด้วยความงดงาม หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงฝนด้านนอกดังหนักขึ้น กลบเสียงครวญในใจที่เธอไม่กล้าปล่อยออกมา เขายกมือประคองท้ายทอยเธอ แรงกดไม่ถึงกับเจ็บแต่ทำให้เธอไร้อิสระ สายตาคมลึกกดทับจนเธอไม่กล้ากระพริบตา จากนี้ไปทุกสิ่งที่เธอหายใจทุกก้าวที่เธอเดิน เขากล่าวช้าๆชัดทุกถ้อยคำ ฉันคือผู้กำหนด ร่างเธอสั่นสะท้าน เสี้ยววินาทีหนึ่งเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง แต่เป็นหุ่นเชิดที่ถูกสายใยมองไม่เห็นดึงรั้งไว้ ในความเงียบที่หนักหน่วง เพียงเสียงหัวใจของเธอและสายตาเขา คือพันธนาการที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ความเย็นจากสร้อยเพชรยังคงกดแนบผิว แต่ยิ่งนานมันกลับแปรเปลี่ยนเป็นไฟร้อนที่แผดเผา เหมือนจะเผาผลาญทั้งร่างและจิตใจของเธอ เธอกัดริมฝีปากแน่น กลิ่นเลือดจางๆแตะปลายลิ้น ความเจ็บเล็กน้อยทำให้เธอยังรู้สึกว่าตนเองมีตัวตน เขาจ้องเธอไม่กระพริบ แววตาที่เต็มไปด้วยความเป็นเจ้าของ สั่นสะเทือนลึกลงไปจนถึงวิญญาณ เธอไม่ต้องกลัว เสียงเขาหนักแน่นราวกับคำสาบาน แต่สำหรับเธอมันกลับเหมือนคำตัดสินโทษ ฝนด้านนอกสาดกระหน่ำ เสียงลมโหมกระแทกกระจกจนสั่นสะท้าน แต่ไม่มีสิ่งใดดังเท่าจังหวะหัวใจที่เต้นรัว เธออยากก้าวถอย แต่แผ่นหลังยังติดกับผนังกระจกเย็นเยียบ ทุกหนทางเหมือนถูกปิดตาย เขาโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนผ่าแผ่วผ่านผิวแก้ม ทำให้สติของเธอแทบหลุดลอย ระยะห่างเหลือเพียงเสี้ยวลมหายใจ โลกทั้งใบเหมือนถูกบีบอัดให้แคบลง เหลือเพียงเขาและเธอในพันธนาการลึกลับที่ไม่มีทางหนี เธอหลับตาลงโดยไม่รู้ตัว ความมืดเข้าปกคลุมสายตาแต่ยิ่งทำให้ประสาทสัมผัสอื่นชัดเจน เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนในโสตประสาทราวกับกลองสงคราม กลิ่นน้ำหอมของเขายิ่งชัด กลิ่นที่เคยหรูหราในงานเลี้ยงหรู กลับกลายเป็นกลิ่นที่บีบอัดจนหายใจแทบไม่ออก เขาเอื้อมมือเกลี่ยปอยผมที่ปรกแก้มเธอ สัมผัสแผ่วเบาเหมือนสายลม แต่กลับทำให้เธอทั้งร่างสั่นสะท้าน ตั้งแต่วันที่ฉันเห็นเธอครั้งแรก เขากระซิบเสียงแผ่วแต่ชัดเจนเหมือนคมมีด ฉันก็รู้แล้วว่าไม่มีวันปล่อยเธอไปได้ ดวงตาเธอเบิกกว้างทันทีที่ลืมตาขึ้น ประกายบ้าคลั่งในแววตาของเขาแทงทะลุเข้ามา ผสมทั้งความรักและความหมกมุ่นที่ไร้ขอบเขต สายฟ้าฟาดนอกหน้าต่างสว่างวาบทั่วทั้งห้อง แสงส่องให้เธอเห็นเงาของตัวเองในกระจกบานใหญ่ หญิงสาวในนั้นไม่ใช่เธอคนเดิมอีกต่อไป ร่างนั้นมีสร้อยเพชรเป็นโซ่ตรวน มีดวงตาที่ถูกพันธนาการด้วยความหวาดหวั่น และยืนอยู่ในโลกที่ไม่มีเสรีภาพเหลืออยู่แม้แต่น้อย เธอกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม รสขมเค็มของเลือดแตะลิ้น ย้ำเตือนว่าตัวเธอยังมีลมหายใจอยู่จริง เขาเอื้อมมือเช็ดเลือดเบาๆจากริมฝีปากเธอ ปลายนิ้วหยาบกร้านขัดกับความอ่อนโยนที่ไม่คาดคิด สัมผัสนั้นทำให้เธอทั้งร่างแข็งทื่อ แม้เธอจะเกลียดฉัน เสียงเขาชัดและหนักแน่น แต่ฉันก็จะไม่มีวันปล่อยเธอไป คำพูดนั้นก้องสะท้อนในห้องที่ปิดตาย ประตูสูงใหญ่ปิดสนิท บรรยากาศหรูหรากลับกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น เธอหอบหายใจถี่ หัวใจสั่นระรัวเหมือนกำลังจะขาดออกจากอก ขาของเธออ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว เขายื่นมือออกมา สายตาเรียกร้องให้เธอวางใจ แต่แฝงไว้ด้วยคำสั่งที่เธอไม่กล้าปฏิเสธ เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำไม่หยุด แสงฟ้าแลบสาดเข้ามาอีกครั้ง และในเงาสะท้อนกระจกเธอเห็นตัวเองกำลังถูกเขาครอบครองโดยสิ้นเชิง เธอก้าวถอยหลังอีกครั้งแต่ไม่มีที่ว่างให้หลบหนี ผนังกระจกเย็นเฉียบยังคงกดแผ่นหลังเธอไว้ ความเย็นนั้นซึมลึกเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง เขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่บดบังแสงไฟจนรอบกายเธอจมอยู่ในเงามืด เพียงประกายตาคมดุที่จ้องมาเท่านั้นที่ยังชัดเจน ไม่ว่าเธอจะมองฉันเป็นปีศาจหรือผู้กอบกู้ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบสงบ ฉันก็จะเป็นทุกสิ่งที่เธอไม่อาจหนีพ้น ลมหายใจของเธอสะดุด ฝ่ามือชื้นเหงื่อกำชายกระโปรงแน่น ความหวาดหวั่นแผ่ซ่านจนเส้นประสาททุกเส้นตึงเกร็ง เขาคว้าข้อมือเธอ แรงบีบไม่ถึงกับทำร้ายแต่หนักแน่นจนเธอไร้เรี่ยวแรงจะดิ้น สัมผัสนั้นทั้งร้อนแรงและเย็นเยือกในเวลาเดียวกัน เสียงนาฬิกาโบราณดังขึ้นอีกครั้ง เข็มยาวขยับทีละก้าวเหมือนการนับถอยหลัง ทุกวินาทีช่างช้าและกดดันจนแทบขาดใจ ในเงามืดที่ถูกขังร่วมกัน เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรคืออันตราย และอะไรคือความปรารถนาที่แอบซ่อนในห้วงลึกของหัวใจ ดวงตาของเธอสั่นระริก ราวกับพยายามค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในแววตาเขา แต่สิ่งที่พบกลับเป็นความลึกดำที่ไม่อาจหยั่งถึง เขาโน้มศีรษะเข้ามาใกล้ เงาของเขากลืนกินแสงไฟจนทุกสิ่งรอบกายมืดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่ปะทะกันอย่างร้อนแรง เธอไม่เข้าใจหรอก เสียงทุ้มต่ำสั่นสะท้อนตรงข้างหู ว่าฉันยอมทำลายทุกสิ่งเพียงเพื่อให้ได้เธอ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ความกลัวและความมึนงงพันกันจนแยกไม่ออก โลกทั้งใบเหมือนจะพังทลายลงตรงหน้า เขายกมือวางทาบเหนือหัวใจเธอ แรงกดแน่นหนาทำให้เธอหายใจติดขัด แต่ในสัมผัสนั้นกลับมีความสั่นไหวแผ่วเบา ที่นี่คือที่ของเธอ ถ้อยคำนั้นชัดเจนดั่งโซ่ตรวนมัดพันธนาการ เสียงฝนกระแทกกระจกดังประหนึ่งเสียงปรบมือของโชคชะตา ดวงตาเธอเบิกกว้างมองเห็นเพียงเงาสะท้อนตัวเอง หญิงสาวที่ถูกพันธนาการด้วยความลุ่มหลงที่ไม่มีวันสิ้นสุด และชายผู้พร้อมเผาผลาญโลกทั้งใบเพียงเพื่อกักขังเธอไว้ในกำมือ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เสียงเลือดสูบฉีดดังสะท้อนในหู ทุกความรู้สึกสับสนราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ เขายังคงจับข้อมือเธอไว้แน่น เส้นเลือดที่หลังมือเขาปูดขึ้นชัด บ่งบอกถึงแรงกดดันที่เขาไม่ยอมปล่อยให้เล็ดรอด ฉันรอวันนี้มานานเกินไป น้ำเสียงแหบต่ำเต็มไปด้วยความดื้อรั้น ไม่มีสิ่งใดจะแยกเธอไปจากฉันได้ เธอกัดฟันแน่น ความกลัวเกาะกินเหมือนเงามืด แต่ขณะเดียวกันกลับมีประกายร้อนวาบแทรกขึ้นกลางอก เขาโน้มตัวใกล้ขึ้นอีก ดวงตาคมเข้มเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ จนเธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในหลุมลึกไร้ทางขึ้น ฝนข้างนอกยังโหมหนัก สายฟ้าแลบสว่างว่าเผยให้เห็นภาพสะท้อนในกระจกบานใหญ่ ร่างของทั้งคู่ยืนซ้อนทับกันราวกับถูกลิขิตไว้แล้ว ในวินาทีนั้น เธอไม่รู้ว่าเสียงที่ก้องอยู่ในหัวคือเสียงกรีดร้องของหัวใจ หรือคือเสียงเรียกร้องของโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอหอบหายใจถี่ขึ้นเรื่อยๆ อกบางกระเพื่อมแรงราวกับจะฉีกออกจากกัน ความร้อนและความเย็นตีกันวุ่นวายในเส้นเลือด มือของเขายังคงกดข้อมือเธอไว้ แรงบีบแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นชัดเจน แต่แววตาเขากลับสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเอง เธอไม่รู้หรอกว่าฉันอดทนมานานเพียงใด เสียงเขาแหบพร่าคล้ายคนเจ็บปวด ทุกคืนที่ฉันมองเธอจากไกลมันทรมานเกินกว่าจะบอกออกมา เธอสะดุ้งเฮือก หัวใจสั่นแรงจนแทบหลุดจากอก ความจริงที่ได้ยินทำให้ร่างกายเธอแข็งทื่อ เขาเอื้อมมืออีกข้างขึ้น ปลายนิ้วเกลี่ยหยดน้ำตาที่เธอไม่รู้ว่าหลั่งออกมาเมื่อไร สัมผัสนั้นอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นคนโหดเหี้ยมที่เธอหวาดกลัว แสงไฟระยิบระยับเหนือศีรษะ สะท้อนประกายในดวงตาของเขาที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลง มันคือแววตาที่ทั้งโอบกอดและพันธนาการในเวลาเดียวกัน ภายในห้องปิดตาย มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่สอดประสานกันอย่างไร้การควบคุม และบรรยากาศที่กดดันจนแทบกลายเป็นลมหายใจเดียวกัน เธอสั่นสะท้านทั้งร่าง ราวกับถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น แต่หนักหน่วงจนแทบขยับไม่ได้ เขาโน้มหน้าลงต่ำ เงาของเขาทาบทับจนเธอหายไปในความมืด เพียงแสงสะท้อนจากดวงตาคมที่จ้องทะลุเข้ามาเท่านั้นที่ยังชัด ทุกสิ่งที่ฉันทำ เสียงเขาต่ำและหนักแน่น ไม่ใช่เพื่อครอบครองแต่เพื่อจะได้รักเธอด้วยวิธีของฉัน ถ้อยคำนั้นกระแทกเข้ากลางใจ เหมือนคมมีดที่ทั้งบาดลึกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เธอไม่รู้ว่าควรจะกลัวหรือควรจะเชื่อ สายฟ้าฟาดสว่างวาบทั่วท้องฟ้า เงาทั้งคู่สะท้อนบนผนังกระจกใส ภาพนั้นเหมือนคำสัญญาอันบิดเบี้ยวที่ตรึงเธอไว้ ลมหายใจเขาใกล้เสียจนเธอรับรู้ถึงความร้อนที่แผ่วผ่านริมฝีปาก หัวใจเธอสั่นไหวไม่เป็นจังหวะ ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ยากจะทนทาน และในความเงียบที่ถาโถม เธอเริ่มตระหนักชัดเจน ว่าจากนี้ไปโลกทั้งใบของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำไม่หยุด หยดน้ำไหลรินลงมาตามกระจกใส ราวกับน้ำตาของท้องฟ้าที่กำลังร่ำให้แทนเธอ เขายังคงยืนอยู่ตรงหน้า ร่างสูงใหญ่ปิดกั้นทุกหนทาง ดวงตาคมกริบจ้องมองเธอไม่วางราวกับจะกลืนกิน เธอคือทุกสิ่งที่ฉันตามหา เสียงเขาแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะท้าน และฉันจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เธอขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลำคอแห้งผากจนเจ็บแสบ ความกลัวและความโกรธพันกันยุ่งจนเธอแทบหายใจไม่ออก เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ความร้อนจากร่างกายของเขาแผ่ซ่านเข้ามา กลิ่นโคโลนหรูเข้มข้นปกคลุมจนสมองเธอว่างเปล่า ปลายนิ้วเขาลูบไปตามแนวกรามของเธอ สัมผัสแผ่วเบาแต่กรีดลึกลงไปถึงใจ ทำให้เธอทั้งร่างสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุม ในเงามืดที่ถูกปิดตาย ความรักที่บิดเบี้ยวและการครอบครองกำลังประสานกันเป็นหนึ่ง และเธอรู้แน่ว่าไม่ว่าทางใดเธอได้ก้าวเข้าสู่โลกของเขาอย่างไม่มีวันหวนกลับ ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยสายฝนเริ่มสงบลง เสียงพายุค่อยๆแผ่วเบาเหลือเพียงเสียงหยดน้ำตกกระทบกระจก แสงเช้าสีทองส่องลอดผ่านม่านหนาทึบเข้ามา เธอยืนนิ่งอยู่ตรงหน้ากระจกบานใหญ่ เงาสะท้อนที่เห็นไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแออีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงที่แบกรับพันธนาการอันซับซ้อนในหัวใจ เขาก้าวเข้ามาข้างหลัง แสงอ่อนของเช้าวันใหม่เผยให้เห็นใบหน้าที่เคยดุดัน บัดนี้กลับดูอ่อนแรงและอ่อนโยนเกินคาด ฉันไม่ต้องการแค่ครอบครอง เสียงเขาเบาหวิวราวกับกลัวเธอจะหายไป ฉันต้องการให้เธออยู่ตรงนี้เพราะเธอเลือกเอง เธอหลับตาลงชั่วขณะ ความทรงจำเมื่อคืนยังหลอกหลอน ทั้งความกลัวความเจ็บปวดและความสั่นสะท้านที่ยากจะลืม เมื่อเปลือกตาค่อยๆเปิดออก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ความอ่อนแอถูกแทนที่ด้วยการยอมรับชะตากรรม เธอยกมือขึ้นแตะสร้อยเพชรบนลำคอ ความเย็นนั้นไม่ใช่โซ่ตรวนอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นที่เธอเลือกจะเผชิญ เขามองเธอเงียบๆ ในดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับมีเพียงความสงบ และในความเงียบนั้นทั้งคู่รู้ว่าพันธนาการได้แปรเปลี่ยนเป็นสายใยที่ไม่อาจตัดขาด ภายใต้แสงอุ่นของรุ่งอรุณ เรื่องราวของการครอบครองและความรักที่บิดเบี้ยว ได้ปิดฉากลงอย่างสงบแต่ทิ้งร่องรอยที่จะอยู่ในหัวใจตลอดกาล